เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันหน้าบ้านราชาวดีหญิงนะฮะ
ราชาวดีหญิงใช
คือ่มาทำบุญกันทั้งทีรู้สึกว่าร้อนไปหมดเลย
ร้อนรุ่ม <laughs> ได้บุญไงนี่คืออาบแสงบุญ
แสงบุญบ้าอะไรแสงแดดตอนเดือนมีนา
ใช่ร้อนมากคุณผู้ชม ตอนนี้เราประมาณสิบโมงนะ
อ่าพอพูดพอพูดปุ๊บ พอพูดปุ๊บแดดหุบเลย
หืม เออ บุญมีไงแต่กรรมนี่บังมิดเลยนะ
อืม กำบังหรือพี่บังแดดแก
<laughs> พี่บังแดดให้หนู เออ
ตอนนี้คือศิลปินที่มานะฮะวันนี้ก็มีมาหลายคนเลย
ค่ะ
ที่เป็นต้นโผใหญ่อย่างพี่แคนดี้รากแก่นนะฮะ
ใช่ เจ้าแม่โครงการในวันนี้เลยอ่า
อ่าแล้วก็ศิลปินหลายๆคนก็จะตามมาที่หลังนะฮะซึ่งตอนนี้แต่ผมเห็นแวบๆมีพี่เคนโดมา
อืมดีเจแคนโดใช่ไหมคะอืม
เดี๋ยว เออแต่ตอนนี้งานยังไม่มีเลยเลย แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แคนดี้ก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูกัน เอาละตอนนี้เราก็มานั่งอยู่นะ
ใช่
หาที่นั่งก็ <laughs> โอ้ไม่ค่อยมีกันต้องถามพี่แคนดี้กับพี่เคนโดก่อนในฐานะที่เป็นโต๊ะโผใหญ่
อือหือ
อยากจะบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมที่พี่แคนดี้ใส่แว่นอยู่ไม่ใช่อะไรหรอก เพิ่งออกจากวัด
ใช่เพิ่งออกจากวัดมาไปนั่งวิปัสสนาไปถือศีลมา
อ๋อ อ๋อ
ถือศีลแปดมาสามวันที่วัดปากน้ำแล้วออกมาเมื่อเช้าเนี่ย
คือหน้ายังไม่เต็ม
เขาให้ เขาให้ทำไม่ใช่เขาให้ทำว่าเช้าตีสาม
ตีสาม
ตั้งแต่นั้นยาวมาจนถึงตอนนี้คือยังไม่ได้แล้วเมื่อคืนเนี่ยกังวลไง
อ่า อืม
เออก็เลยไม่ได้นอน
รู้สึกเขินเลยทีเดียว
อืม
หน้าเต็มอยู่คนเดียว
เฮ้ยใครบอกนี่ตื่นมาทาปากเฉยๆแล้วเนี่ยทาลิปมันออกมาอย่างนี้เลย
<laughs> รู้สึกเต็มกว่าพี่แคนดี้เลยอ้าวเขิน
อ่ะ
อ่าอ่าถามหน่อยว่าทำไมถึงจัดโครงการนี้มาเอาเอางี้ก่อนเอาเรื่องโครงการคนลูกทุ่งทำดีเออต้นต้นเหตุมาจากไหนแล้วทำไมถึงอยากทำโครงการนี้กันฮะ
อาย
ก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากเเราพวกเราชอบทำบุญกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีคนเป็นโต้โผไม่มีคนเป็นคนเริ่มต้น
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ดีพี่บุ๋มปนัดดาเขาตั้งองค์กรทำดีของเขาเมื่อก่อน
อืม
อ่า
มีพี่บุ๋มปนัดดาพี่เก๋ชลดาพี่โยพี่สายทานพี่ตาสายทานอะไรเงี้ยหลายๆคน
อืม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 
หนึ่งในนั้นอ่ะเขาดึงเราเข้าไปด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
เราเข้าไปดูเขาดีกว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยก็คือพอเป็นกลุ่มไลน์เราเข้าไปช่วยงานเขาได้หลายอย่างนะช่วยหลายเคสนู่นนี่นั่นไปเราเลยมาบอกต่อมาบอกเล่าอย่างเงี้ยให้
อืมอืมอืม
ฮะ
เพื่อนๆในกลุ่มคนลูกทุ่งฟังเขาบอกเฮ้ยอยากทำบ้างเราก็เลยบอกว่าเอองั้นเราลองตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มของพวกเราบ้างดีกว่าก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มคนลูกทุ่งทำดีก็คือเป็นเครือข่าย ขององค์กรทำดีแล้วพวกเราก็ได้ช่วยกันจริงๆนะ
แล้ว มา แล้วไม่น่าเชื่อว่าไอ้ทางโซเชียลหรือว่าทางไลน์อะไรเนี่ยมันสามารถเกิด Impact ให้กับสังคมได้ ตอนแรกก็มี สิบ คนก่อนเนาะสิบห้า
อ่า
ตอนนี้จะร้อยแล้วมั้ง
หกสิบกว่า
หกสิบ
หกสิบ
คน
กว่าคนเออเออ
เอ็ดล่าสุดเมื่อเช้าหกสิบเอ็ดคน
หกสิบเอ็ดคนแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ทำความดีแล้วก็ช่วยได้จริงๆนะฮะ
ใช่ ก็คือช่วยทางใครทางมันนะ
แล้วก็แชร์ ใช่ทางใครทางมัน
อย่างอย่างหลายๆคนในองค์กรหลายๆคนน้อยใจบอกว่าเออไม่รู้จะช่วยอะไรจริงๆนะบอกไม่รู้จะออกมาช่วยอะไรเพราะว่าเดินสายก็ก็ปากท้องตัวเองก็ยังต้องคงต้องหาเราก็
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ว่าแต่จนวันนึงเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อระดมทุนส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยน้องๆตามกระจายตามเคสต่างๆคือเราก็กลัว
ค่ะ
ครับ
บางทีเราไประดมเงินหรืออะไรเงี้ยก็กลัวสังคมเขาประณามเราเฮ้ยเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่า
ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เยอะแยะทำดีเอาหน้าอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกมาแบบปกป้องเพื่อนๆของเราในแต่ละคน
แต่ทีเนี้ย อ่าแต่ทีเนี้ย เราก็ต้องชัดเจนไง มันก็ต้องชัดเจนว่าองค์กรเราทำอะไรแล้วก็ออกมาบอกเลยบอกว่าองค์กรเราช่วยคนแบบเป็น connection เช่นพอเรามีเคสนี้เข้ามาอย่างน้องภูผาเงี้ยเขาอยู่
ค่ะ
ฮะ
อุดรพอดีเราบอกว่าเอ้ยเราจะตามหาคุณยายคนนี้เพื่อช่วยเพื่อดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
ภูผาก็ขับรถไปเลยไปดูให้ว่าคุณยายเป็นไงเออเจ็บจริงป่วยจริงเราก็บริจาคเงินนิดหน่อยให้ยายแกดูแลได้พอเบื้องต้นอะไรเงี้ย แต่หลายคนบอกไม่ได้ไปทำไง
อืม
เขาอยากช่วยก็มาช่วยเป็นเสียงเพลงเป็นดนตรีให้ความสุขเหมือนอย่างวันเนี้ยมาก็มาให้ความสุขกัน
อืม
ครับ
อะไรเงี้ย
คือช่วยในบทบาทที่ตัวเองช่วยได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างถ้าพี่เคนโดทำเรื่องเกี่ยวกับสื่อ พี่เคนดี้มีข่าวประชาสัมพันธ์อยากช่วย เราก็ไปพูดในรายการวิทยุได้ถ้าวันไหนเรามีเวลาเพื่อนๆเรามีเวลาเราก็ลงไปช่วยกัน
อืม อืม
เพราะว่าต่างคนต่างก็มีงานของแต่ละคนนะฮะ
อ่า อย่างเคสที่ประทับใจที่สุดที่ผ่านมานี่เป็นเคสอะไรยังไงอะคะพี่แคนดี้
คือเรามีไปช่วย คุณยายที่รถเข็นจำได้ปะที่แกเข็นรถมาจากอุดรอ่ะเข็นเข็นลูก
อืม ค่ะ
อืม
เข็นลูกเข็นรถมา
อืม
แล้วก็ส่วนช่วงหนึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ้ยมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ้ยมีคนนั้นคนนี้พอลงข่าวคนก็เริ่มไปสนใจ
อืม
เอาแกเข้ามาอยู่มูลนิธิอะไร แล้วสักพักหนึ่งพอข่าวเงียบแกก็
เหมือนเดิม
แกก็เหมือนเดิม
อ
อืม
คือไม่ได้ว่าผู้ใหญ่ไม่ดูแลแต่คือแก
ืม
ต้องการจะออกมาเองแต่
แกเลือกที่จะเป็น
แกเลือกที่จะออกมาทีนี้เราก็เลยบอกว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆเราก็ตามไปดูแกถึงที่ทางองค์กรทำดีคนลูกทุ่งทำดีก็ลงมือไปแล้วก็ไปร่วมกัน
ค่ะ
ก็ดูแลแกพาแกเข้ามูลนิธิจริงๆจังๆคือให้ให้มีคนดูแลจริงๆคือเราดูแลคนต่อเนื่องไม่ได้
อืม
เราก็ต้องหามูลนิธิที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเป็นรูปแบบ
คือเราเชื่อม
องค์กรอยู่แล้วเชื่อม
ค่ะ
อืมอืม
ต่อให้อะไรเงี้ย
ครับ
อืมอืม
แล้วอย่างอีกเคสหนึ่งก็เป็นเคสที่ มีคุณยายท่านหนึ่งท่านอยากได้รถเข็นเราก็พูดกันในองค์กรแบบจะไปหาที่ไหนรถเข็นมันก็หลายตังค์อยู่นะปรากฏพี่บ่าวีนะตอนนั้นนะรู้สึกพี่บ่าวีแกบอกว่าคุณแม่แกมีนะแล้วคุณแม่แก
ฮะ เออพี่ปวี
อ่า
เสียไปแล้วไม่ได้ใช้เ
อ่าอ่า
อ๋อ
อาไหมคือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่คนมีอยู่แล้ว
อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรพอเราบอกเอามีเคสบอกความช่วยเหลือ
อืม
เขาก็ได้ช่วย
อืม
แค่อะไรประมาณนั้น
คือเหมือนกลุ่มนี้จะเป็นแบบศูนย์กลางที่แขกแขกข้อเราได้เอ่ยอ่ะแค่เราได้เอ่ยปุ๊บแล้วใครมีอะไรเราก็มาช่วยช่วยกัน
ค่ะ
อืมตอนนี้ก็ช่วยกัน
อืม
ฮะ
เยอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เคสที่เราได้ช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นเคสที่ทางองค์กรทำดีเขาส่งมาให้
ฮะ
ซึ่งเป็นเคสที่ไม่หนักมากเพราะว่าถ้าเคสหนักมากนี่ก็เกินกำลัง
อืม
ใช่ครับ
คนอย่างเรา
คือเหมือนกับ กลุ่มของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ช่วย support ของเขาอีกครั้งอีกด้านหนึ่ง
support ใช่ ส่วนใหญ่เราจะช่วยด้านกำลังพล
อืม อืม
อืม
คือตัง
กำลัง
คือ
<laughs>
พล
พูดง่ายๆตังค์พวกเราไม่มีอ่ะ
ตังไม่มีเอากำลังพลก่อนคือถ้าเกิดอยากได้เสียงเพลงอยากได้ความสุขอยากได้กำลังคนเยอะๆ
เอาเอาแรงงานเข้าแลกอ่ะ
อา
ไปทำอะไรเงี้ยเราช่วยเหมือนกับเคสที่ที่ทางองค์กรทำดีเขาทำสำเร็จก็พรบคุ้มครองสัตว์
อืม
อ
อืม
ล่าสุดใช่ไหม
อ่า
า ใช
อ่าอัน่ นี้เขาก็คือมันเห็นผลมาแล้วคือเกิดจากกำลังพลของหลายๆคนเช่นพอเขามีข่าวเรามาบอกต่อในกลุ่มของ
อืมอืม
ฮะ
เรากลุ่มของเรากระจายพึบ
ครับ
อืม
ออกไปอย่างเงี้ยช่วยได้และตอนนี้ที่กำลังจะทำกันอยู่ก็คือเรื่องของกฎหมายข่มขืนและเท่ากับฆ่านะ
อ
อืม
เท่ากับการข่มืขืนนะก็คุ้มครองถ้ากฎหมายแข็งแรงขึ้น
ม อืม
ฮะ
มาเมื่อไหร่คนทำผิดมันต้องคิดนิดนึงก่อนจะทำ
อืม
อะไรเงี้ย
ครับก็พยายามดันให้มันเกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวนี้ไปเตะหมาไม่ได้แล้วนะ
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเตะเจ้าของหมาแทน
เป็นหมื่นนะ
แต่ต้องของมาเสียห้าร้อยเองนะ
เออ
เตะหมานี่สี่หมื่น
เตะหมาได้สี่หมื่นนะ
ไม่ควรเตะใครเลยเอออยู่กันสงบสงบอย่างนี้แหละนี่ไปไปเข้าวัดมาเลยแบบรู้สึกไง
อืม
ฮะ
เออ
คือคือตอนนี้พี่แคนดี้ยังแบบว่ายังไม่เต็มที่ปกติจะ alert กว่านี้
ใช่ หรือว่า
ไม่แล้ว
ที่เรา
เอ
เราตอนนี้เราเราแหมเมื่อก่อนเนี่ยจำภาพเดิม
อ
ไม่
ใช่ไหม
เออ
คือนั่งคุยอ่ะเป็นแบบนี้แต่บนเวทีนะอีก
อืม
บ้า
แบบ
เราเป็นคนเรียบร้อย
คือ
เออ
คือปกติคุยกันก็อย่างนี้แหละแต่ถ้าได้จับไมค์ไฟพร้อมดนตรีพร้อมทุก
อืม อืม
เฮ้ยอย่าพูดนำไปก่อนสิโถเอ้ย
อย่างพร้อมเนี่ย แคนดี้จะเป็นอีกแบบ
อืม
สนุกผมก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเพื่อนคนนี้สามารถทำอะไรได้เยอะแยะมาก
อืม
คือบนภาคพื้นบนดินเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งเธอก็จะโอ้โหไลน์ตลอดเวลาเลยนะเป็นห่วง
อืม อืม
ทำธุรกิจไงทำ
คือเป็นห่วงเป็นใยเออตรงนี้มีคนช่วยหรือยังตรงนี้มีคนช่วยหรือยังคือตลอดคือเวลาไปปฏิบัติธรรมนี่ก็แบบจะกังวลว่าเอ้ยตรงนี้มีคนช่วยยังช่วย
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ยังส่งออกมาในบางครั้งถ้ามันมีช่วงว่างอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าบนเวทีนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความสุขที่มอบแบบเต็มเต็มเหนียวเลยแหละ
ใช่ เพราะว่าคนจะเห็นพี่แคนดี้ในลุคแบบสาวมั่น เซ็กซี่แรงงี้
อืม
แต่จริงๆแล้วใจบุญนะจ๊ะพูดเลยเออ
อุ้ยใจบุญใจบุญใจบุญมีงานบุญที่ไหนบอกเถอะจะเจอเจ๊
ใช่
แล้ว
แกอยู่บ่อย
แล้วที่ไปเต็มที่บนเวทีนะบางงานฟรีด้วยนะ
เออ
ๆใจบุญไงใจบุญไง
คือเขาต้องคือเขาต้องขอรอขอขอเหอะลงเถอะลงเถอะ
เฮ้ยไม่ได้จ้างให้คนอื่นขึ้นบ้างเถอะอย่างเงี้ย
เอามาถามถึงวันนี้บ้างดีกว่าค่ะ วันนี้มาทำบุญกับน้องๆ
อืม
บ้านราชาวดีหญิง ยังไงคะวันเกิดหรือยังไงอะไรยังไงเอ่ย
ตั้งใจจะทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าปกติทุกปีเนี่ยเคนนี่ไม่ชินกับการมีวันเกิดอยู่แล้วเพราะว่าเคนนี่เกิดยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์มันไม่มีมา
อ่า
สามสี่ ปีแล้วช่วงที่มีช่วงที่มีวันเกิดก็ไปเที่ยว
ก็ไม่ว่าง
ก็ไม่ว่างปรากฏว่าทุกปีก็เลยได้แค่พาคุณแม่ไปทานข้าว
อืม
อืม
นั่นคือทุกปีเลยนะพาคุณแม่ไปทานข้าวแล้วก็ทำบุญนะปีที่แล้วก็ทำบุญ
อ่าฮะ ใช่
ปีนี้พอดีมันโด้เนี่ยเกิดสิบห้ามีนาเคนนี่เกิดยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
อืม
ค่ะ
น้องผมเกิด
ยี่สิบแปดกุมภา
เอาเหรอเอ้ยนี่เออเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำบุญ
เออใกล้ๆกันเห็นไหม งั้นวันนี้เลย
เออ
และอันนี้เจ้าภาพอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเต้นกับเด็กๆเลยวันนี้
อ่า
ไม่ที่พูดที่อยู่นี่ทั้งหมดตะก้งตะก้อง ไปหมดทั้งหมด
จัดเต็ม
โดน
นั่นแหละเราก็เลยเอามาตรงกลาง
อ๋
อืม
ว่าเออเราเกิดกันนะนี่กับกลางเดือนนี่ก็สิ้นสิ้นเดือนมาสักวันที่เจ็ดกลางเดือน
อ
อืม
เออ
คือ
พอดีก็เลยมาจัด
วันนี้หลักๆคือเรามามอบความสุขครับเราอยาก
ด้วยกัน
อืม
ค่ะ
มามอบอ้อมกอดให้กับน้องๆเพราะว่า
อืม
น้องๆรวมถึงบางคนก็เป็นพี่ๆเราด้วยนะเขาอยู่กันที่นี่แบบยาวๆตั้งแต่เจ็ดขวบบางคนอยู่กันจนถึงอายุสี่สิบ ห้าสิบคืออยู่กันไปอยู่กันไปจนกว่าจะตายจากกันแหละนะฮะสิ่งหนึ่งที่ที่นี่ต้องการเนี่ยผมว่าอาหารการกินเนี่ยมันมีการ
อืม
support จากหน่วยงานราชการอะไรต่างๆอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต้องการคือความสุข
เออมีเยอะอยู่แล้ว
เขาต้องการความสุขแล้วเราเป็นมนุษย์มอบความสุขอาชีพเรามันเป็นแคนดี้เป็นนักร้องนักแสดงเป็นดีเจคือทุกคน
ค่ะ
เรามีเรามีด้านนี้พรสวรรค์ด้านนี้คือมอบความสุขเราเลยอยากมามอบ
เราก็เลยมอบเราก็เลยตั้งใจว่ามามาแค่นี้แล้วก็มากันกลุ่มเล็กๆด้วยคือคือไม่ได้บอกใครเพราะว่าเราก็เกรงใจ
ฮะ
อืม
คือคือ จริงๆนะบอกแค่ในกลุ่มอะใครมาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไร
ฮะ
ก็เท่าที่เห็นตอบรับมาก็คือน้องอ้ำบอกว่าประมาณสิบเอ็ดโมงจะมาแล้วยังมีใครอีกบ้างฮะพี่
นั่นน่ะสิมี <laughs> มีมีมีพี่อู๊ดรู้สึกจะมีพี่อู๊ดเป็นต่อนะเดี๋ยว
อ่า
ฮะ
มา
อาร์ตใช่ไหมอาร์ตด้วยใช่ไหมอาร์ตบอก
เอ่อ เอ่ออาร์ตเท
อาร์ตอาร์ต
จะมา
วันอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อกี้มีน้องวีเจแพตตี้น้องเต้ย
แล้วก็น้องเต้ยอาสยามก็บอกจะมานะเห็นบอก
พี่สิงห์พี่สิงห์นี่คือพี่เตอร์
พีเตอร์พีเตอร์
เมื่อก่อนพี่เขาชื่อเตอร์เตอร์สุภกิจเขาพอเขามาอยู่วงเราเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสิงห์ไหม
อืม อืมอืม
ใช่แล้วงาน
ไม่
อืม
เข้านะ
ธรรมดาด้วยไม่ธรรมดา
อืม
แล้วงานเข้าตลอดเวลานะคุณสิงห์เนี่ย
เออส่วนใหญ่ก็เป็นญาติญาติเรานะแล้วก็เนี่ยอย่างอย่างก็อย่างน้องๆเนี่ยก็คือสนิทกันเราจะบอกกันอย่างเงี้ยบอกในกลุ่มที่แบบเออเราเกรงใจอ่ะ
เออ อืม
ฮะ
เกรงใจเขาเออเราก็เลยแบบมากันแค่
แล้วแล้วก็บรรดาคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยนะวันนี้คุณพ่อเทพมาพ่อเทพมา
แล้วเอ๊ะเกรงเกรงเกรงใจหรือว่าอายวะ
<laughs> นั่นน่ะสิ กลัวเขามากลัวเขามาเห็นอะไรก็ไม่รู้ดิ้นเดวเดวเดวอยู่บนเวที
<laughs> กลัวไม่เห็นท่าแท้
วันนี้ก็เลยเตรียมความสุขมาให้น้องๆเต็มที่เลยอย่างงี้ใช่
ใช
อืม
ไหมพี่โอ่
อืม
้
เขาดีใจนะเขานั่งรอกันแล้วนะ
เออ
เออใช่บอก
เมื่อกี้เปิดเพลงเขาก็เริ่มแบบโอ๊ยยกย้ายใส่สะโพกกันแล้ว
อยากจะบอกว่าเคยมาทำบุญที่นี่เหมือนกันครั้งหนึ่งค่ะน้องๆเต้นสู้ตาย
ใช่
แบบพี่แคนดี้นี่ยอมได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยยอมยอมคนนี้เป็นคนไม่ค่อยเต้นเรียบร้อย
งานนี้ โอ้
ใช่เขาเป็นคนเรียบร้อยมากเดี๋ยวมาดูนะครับว่าลีลาเรียบร้อยจะเป็นยังไงรู้สึกดีใจครับผมว่าการมอบอะไรก็มันก็ไม่เท่ากับการมอบความสุขอะเพราะมนุษย์เนี่ยจะเป็นใครก็ตามเป็นน้องๆที่คนอาจจะมองว่ามีความพิการอะไรเงี้ยทางด้านทางสมองจะใครก็ตามพิการไม่พิการทุกคนโหยหาความสุขหมด
ย
อืม
แม้จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆก็ขอให้สุขอะ
เออคือเราเราจะให้อาหารให้การกินเขาก็อิ่มแค่มื้อนี้แต่เราเชื่อว่าถ้าเกิดเราให้ความสุขและรอยยิ้มอย่างเงี้ยเขาจะจำไปนานเอ้ยนึกถึงความสุขแบบนี้ทุกครั้งที่มีความทุกข์นึกถึงความสุขแบบนี้เขาจะมีความสุขและมีรอยยิ้มกลับคืนมา
อืม
คือ
นั่นคือสิ่งที่เราให้ได้
พี่แคนดี้ก็จะเข้าไปอยู่ในหัวของน้องๆแบบอีกยาวสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีเวลาเขาคิดถึงพี่แคนดี้ก็จะยิ้มมีความสุขอะไรเงี้ยเราอยากให้เป็นภาพนั้น
ว่าวันนั้นเราเคยเห็นพี่แคนดี้ทำอะไรอยู่บนเวทีนะ
อ่ะอ่ะ กระเดวกระเดวกระเดวอยู่นั่นนะ
จงลืมเถอะ น้องจงลืมไปเถอะบ้าพูดไปดูไม่ขนาดนั้นหรอกเออ
เออ เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องไปเตรียมตรงเตรียมตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ดูกันเรื่อยๆว่ากิจกรรมวันนี้ทั้งวันเป็นยังไงกันบ้างครับอืมไป
ป่ะป่ะ
ครับ
สู้ไม่ไหวนะครับบอก เออาเออานี่ท่าเป๊ะด้วยท่าเป๊ะด้วยนะ ท่าเป๊ะเลยนะโอ้ She's standing right in front of me,
อ่าคุณผู้ชมก็จบลงแล้วนะฮะกับกิจกรรมของพี่แคนดี้กับพี่เคนโดที่เต้นกันระเบิดระเบ้ออยู่บนเวที ตอนนี้ต้องโดบน้ำหน่อย
ฮะ
ก็คือเสร็จงานนี้แล้วเราก็แจกอาหารกันน้อง
ใช่แล้วนะคะก็นี่แหละคือสิ่งที่เราตั้งใจทำเล็กๆก็คือให้ความสุขเขาแล้วก็
ๆอืม
เลี้ยงอาหารเที่ยงแล้วเดี๋ยวน้องเขาก็ไปพักแล้วเมื่อกี้เห็นรอยยิ้มน้องๆก็
อืม อืม
happy มีความสุขเนาะ
อืม
เหนื่อยกว่าเล่นคอนเสิร์ตอีกอะ
อากาศมันร้อนด้วยใช่ไหม
เราเราปล่อยพลังเต็มที่
อืม
แล้วก็คือพอเราได้ลงมาเล่นกับเขา
อืมอืม
คือเด็กเหล่านี้ที่บอกว่าเป็นเด็กเขาเป็นเด็กมีปัญหา
อืม
นะคะก็เวลาเขาสนุกเขาจะสนุกเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปให้ถึงเขา
อืม อืม
จะเขาจะได้รู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วเราก็จริงใจกับเขาเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องใช้พลังเป็นสองเท่า
อืม อืม อืมสองเท่าจากงานปกติที่ทำนะฮะคุณผู้ชมอ่ะแต่ตอนนี้โอ้โหแต่ละคนก็นั่งกินข้าวกันแล้วเพราะว่าทุกคนก็สนุกกันเต็มที่เหนื่อยมาก
สนุกเลย ใช่ก็เป็นกลุ่มเล็กๆที่เราชวนมาเป็นคนที่สนิทจริงๆนะคะมาช่วยกันแล้วก็
อืม อืม
ทุกคนก็ตั้งใจมาแต่ดูลักษณะท่าทางตอนนี้ทุกคนหิวมากไม่ทำอะไรกันมา
เที่ยงแล้วไง
<laughs> นี่ไม่ยอมมาช่วยเต้นนะ
ฮะผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไง
โอ้
โอ้ยก็ทำงาน
เอาเปรียบมากเลย
เออก็ตอนนี้พี่เคนโดก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่พูดกับใครละ
<laughs> พูดกับใครแล้วนั่นก็คือเป็นครอบครัวเคนโดเอาเดินไปตรงนู้นไหมเดินไปเรื่อยๆดีกว่า
ปะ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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เติมน้ำก่อนนะ
อ่ะเติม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 น้ำก่อนฮะให้ให้พี่แคนดี้เติมน้ำแป๊บนึงเออเออไป
ใช้พลังเยอะไม่คือสภาพนี้แบบอย่าไปถ่ายทอดยังไม่ต้องเห็นมากนะคะอันนี้มันตัวปลอม
อันนี้อันนี้คือการแสดงฮะ
<laughs> อันนี้ที่รักพี่ค่ะ
อันนี้คือการแสดงเป็นการ make up ทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมไม่ใช่เป็นภาพจริงไม่ใช่อะไรจริง
อันนี้ลองหน้าให้ดูธรรมชาติ <laughs> นี่คุณพ่อคุณพ่อแล้ว
เออ คุณพ่อนะครับคุณพ่อพี่แคนดี้
พ่อคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะนับถือกัน
อ่า อืม ครับ
นี่เคนโด เป็นยังไงเมื่อกี้เป็นยังไง
เออ สนุกครับ เหมือน เหมือนมาอาบน้ำฮะ คือพลังงานหมดข้าวที่กินเมื่อเช้านี้ครับหมดเกลี้ยง
เออ เออ
นี่นี่
ต้องรีบกิน
นี่ยังได้กินข้าว
เออ
คือลงจากเวทีเนี่ยจับดูแล้วเปียกทั้งตัว
เดี๋ยวนะก่อนอื่นจะถาม นู่นพิธีกรของเราอีกคนนะฮะ
พิธีกรนี่พิธีกรนี่ก็เต้นไม่ใช่ย่อยนะครับนั่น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 ดูสิ
คือ
อืม
รู้เรื่องไหมนั่นน่ะ
คือ คือคือต้องถามพี่เคนโดก่อน คือตอนนี้เป็นเทรนด์นักบอลสมัยใหม่ ผมเซ็ตยังไงอยู่อย่างนั้นพี่เคนโดครับ
นะ
ใช้ยี่ห้อเดียวกับชาริลชัปปุยหรือเปล่าฮะ
เป๊ะครับ
เป๊ะเลย
โอ้ยยี่ห้อนี้มันดีนะแต่ไม่อยากบอกจริงๆคือโดนพายุประมาณเฮอริเคนก็ไม่ลงอ่ะ
อืม อืม
เป๊ะเลยครับ
เมื่อกี้เต้นอ่ะ
ใช่
เต้นยังไงผมก็ยังอยู่อย่างนั้น
ยังอยู่เหมือนเดิมเอาน้ำเอาน้ำสาดยังไม่ลงเลยอ่ะ
ยังอยู่เหมือน คือคุณที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะฮะ เห็นพวกเราสามคนพูดอย่างนี้ กรุณาเอาไปเป็นสปอนเซอร์ได้
เออจ่าย จ่ายตังค์บ้างจ่ายตังค์บ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่แล้วพี่ เราจะขอสปอนเซอร์จากเขา
<laughs>
แหมอุตส่าห์เต้นกันขนาดนี้ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็สนุกครับรู้สึกมีความสุขอย่างที่บอกว่าได้เห็นน้องๆหลายคนเนี่ยคือเปิดเพลงปุ๊บเนี่ยเขาจะเต้นมีความสุขมากคือเพลงเป็นเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความสุขของพวกเขาเพลงจะเป็นเพลงอะไรก็ตามร้องได้ร้องไม่ได้แต่ขอให้จังหวะสนุกสนานเนี่ยทุกคนจะลุกขึ้นเต้นพร้อมกันหมดเพราะนี่คือพื้นที่ของเขา
อืม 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 อืม
เป็นพื้นที่ที่เขามีความสุขเราเลยรู้สึกแบบเฮ้ยมีความสุขไปด้วย เต้นกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เห็นว่าแคนดี้เต้นแรงแล้วนะแคนดี้กราบน้องเลยนะ
อืม
กราบเลย ปกติก็ไม่เต้นแรงขนาดนี้เออแต่นี่เพื่อนน้องๆ <laughs> แต่สนุกจริงเออเห็น
อ่า
ฮะ
เขาบอกด้วยบอกว่าสนุกมากแล้วก็ไม่เคยสนุกแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้พวกเรากลับมาอีกแต่ได้ยินแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนอะเออถึงแบบ
อืม อืม
คือตอนตอนสุดท้ายบอกว่าอยากกอดใครเนี่ยพี่แคนดี้นี่แทบจะลงไปอยู่ที่พื้นเลยนะเด็กๆโอ้เด็กๆนี่วิ่งกอดวิ่งกอดวิ่งกอดเลยคือเขาแบบมีความสุขจริงๆ
แทบจะต้องให้รับบัตรคิวกันเลย
เขามีมีความเป็นแม่
ความเป็นแม่สูง
เออมีความเป็นแม่สูง
เห็น เห็นแคนดี้ปุ๊บนึกเลยว่าเป็นแม่อะไรเงี้ย
เออ
อ่านะฮะคุณผู้ชมอ่ะแล้วส่วนครั้งต่อๆไปจะมีกิจกรรมอะไรบ้างของคนลูกทุ่งทำดีฮะ
คนลูกทุ่งทำดีจะมีการเปิดตัวพร้อมกับองค์กรทำดีในวันที่
อืม
เจ็ด เมษายนนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเป็นลานเอเดนก็อยากอยากให้ทุกคนเชิญไปก็ได้นะคะกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงก็จะมีบูธดาราศิลปินมากมายทั้งคนลูกทุ่งแล้วก็เป็นคนขององค์กรทำดีด้วยศิลปินที่อยากจะมาร่วมก็บอกได้นะคะแล้วก็เข้าไปชมรายละเอียดได้ที่องค์กรเอ่อเฟซบุ๊กองค์กรทำดี
อืม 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 อืม
หรือไม่ก็เข้าไปของพี่บุ๋มปนัดดาเพราะพี่บุ๋มเป็นตัวตั้งตัวตีของพวกเราเลยนะคะแล้วก็พอเปิดตัวแล้วหลังจากนี้คิดว่าพวกเราคงเจอศึกหนัก
อืมอืมอืม ครับ <laughs>
บอกก่อนว่าองค์กรทำดีแล้วคนลูกทุ่งทำดีเนี่ยไม่ใช่องค์กรไม่ใช่มูลนิธิไม่ใช่
อืม
ฮะ
องค์กรที่ช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ
อืม
ไม่ต้องกลัวเปิดเดี๋ยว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 เปิดตัวมานี่ก็นั่นแหละมา
เน้นเน้นสูงๆเลยนะคะ
ก็จะไหลความช่วยเหลือความต้องการช่วยเหลือ
ก่อนเลย
เราเลือกเราเลือกเคสที่สามารถช่วยได้ทันที
อืม
เคสไหนที่ต้องช่วยระยะยาวๆเราก็คงต้องขอความร่วมมือองค์กรหรือว่ามูลนิธิที่เขาแน่นอยู่แล้วอ่ะเออเราก็ด้านการเงินไม่มีนะคะไม่มีเงินสักบาทเลย
อืม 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 คือจริงๆนะฮะคุณผู้ชมก็คือการเงินที่ทุกคนเห็นในวันนี้ก็คือพวกเราเป็นคนควักเนื้อ
เพราะตังเอง
ควักตังกันเอง
อันนี้อยู่ในกลุ่มด้วยรู้ดี
อยู่ในกลุ่มด้วยฮะ
<laughs> เวลามีอะไรเคสนิดๆหน่อยๆที่เราคิดว่าอยากจะช่วยแต่ไม่ไม่รู้จะระดมเงินยังไงสุดท้ายเรารวมกันเอง
อืม อืม
ก่อนในเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดใครอยากช่วยเราไม่ได้อยากระดม
อืม
แต่ช่วยกันเป็นเคสเคสคุณเห็นว่าเคสนี้
อืม
หรือว่ากรณีนี้ไม่คุณอยากช่วยเด็กคนนี้อยากช่วยผู้ใหญ่คนนี้จังเลย
อืม
คุณเข้ามาช่วยได้ หลักฐานชัดเจนในการโอนเงินคือหรือโอนเข้าไปให้เขาเลย
อืม อืม
เรามีเบอร์บัญชีให้ แล้วคุณก็โอนตรงไปหา ผู้ที่เราตรวจสอบมาแล้วว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจริง
อืม อืม
เนาะอย่างนี้ก็ดี
ใช่ครับ
อ่า
จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินที่จะมีปัญหามาตามที่หลัง
ใช่
อ่าอ่ะพี่เคนโดมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมครับ
ครับก็วันนี้มีความสุขมากก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่เดี๋ยวจะคงจะเข้ามาในองค์กรทำดีแหละหลังจากที่แคนดี้และพวกเราก็ประกาศตัวออกไปว่าเราจะเป็นหนึ่งในองค์กรที่ร่วมกันช่วยเหลือสังคมคุณผู้ชมท่านใดที่ถ้าเกิดว่าเรามีมีอะไรให้เราช่วยได้เงี้ยเราก็ยินดีที่จะช่วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน
อืม
เน้นแบบว่ามีความสุขไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็อยากบอกนะคะว่าใครอยากร่วมอยู่ในกลุ่มขององค์กรทำดีอยากทำดี ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไปเจอเราได้นะคะ ที่งานเปิดตัวองค์กรทำดี แล้วก็คนลูกทุ่งทำดีในวันที่ เจ็ด เมษายนที่เซ็นทรัลเวิลด์
ตั้งแต่กี่โมงครับ
ไปตั้งแต่เที่ยงก็จะมีบูธกิจกรรมนะคะจะเริ่มกิจกรรมบนเวทีแถลงข่าวจริงๆเนี่ยสี่โมงเย็นแต่คุณไปก่อนเลย
อืม
เพราะมี
อืม
มีทั้งบูธมีบูธกอดดารา ดาราที่ไปนี่เยอะแยะเลยนะดาราทุกช่อง
อืม ทุกช่อง
นักดาราทั้งนักร้องศิลปินไปกันเพียบเลย
อ่า ครับ
แล้วก็คนลูกทุ่งของเราก็ไปอยู่ในบูธอะไรนะดาราตู้เพลง
อ่า
บูธดาราตู้เพลงก็
เอาเอาง่ายๆเลยอย่างน้อยอ่ะมีสองคนละ
ก็คือ <laughs> และน้องก่อต้องไปอยู่แล้วนะคะเพราะเป็นหนึ่งในคนลูกทุ่งทำดีนะคะก็อยากไปไปสมัครกันได้ที่นู่นเลย
พี่แคนดี้กับพี่เคนโด สามคนอ่ะอ่ะ อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
อืมนะฮะนั่นก็คือทั้งหมดของงานในวันนี้แล้วก็เจอกันใหม่วันที่เจ็ดเนาะ
เจ็ดเมษา
เออก็กลับไปอยู่กับผมต่อในสตูแต่น้องแต้วตอนเนี้ยนั่งกินอยู่
แซ่บเวอร์อยู่นั่นน่ะ
ไม่สนใจใคร
ทำงานบ้างไหมฮะนี่เขามาทำงานกันเนี่ย
คือเราก็เข้าใจเราก็เข้าใจน้องเขานะว่า
เออ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่มันก็อร่อยจริงๆอ่ะ
เออ
แล้วเมื่อกี้ก็ใช้พลังงานเยอะ ถามว่าตอนนี้เสียงพี่แหบไหม
แอบ
จะคุยจะคุยกันอีกนานไหมขวางทางกินเนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราจบเป็นแค่นี้ขอผมสองคนสามคนสี่คนเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนดีกว่าแล้วไปอยู่กันต่อในสตูครับ
อ๋อขอโทษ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  ขอบคุณค่ะ